กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็คือแอป Cashyy นี้เลยนะครับผมก็แอปอ่าแอป Cashyy นี้นะครับผมก็อ่าผมไปดูอ่าจากที่เขาเล่นมาแล้วเขาทำการถอนเงินได้จริงนะครับผมผมก็เลยเอามาบอกต่อเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือว่ายังไม่ได้ทำก็ลองมาทำได้นะครับผมสำหรับคนที่หาเงินออนไลน์อ่าเข้า PayPal นะครับผมก็ใครสนใจก็สามารถมาทำได้นะครับผมหรือจะกดลิงก์จากใต้คลิปมาโหลดแอปจากใน Play Store ได้เลยนะครับผมจะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเคถ้าใครกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ ให้ทำการดาวน์โหลดแอปเลยนะครับผมจากแอป Cashyy นี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมอ่าคือผมได้โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วก็ไปสมัครพร้อมกันพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมพอเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมามีมีประมาณนี้นะครับผมก็จะโผล่มาหน้านี้เนาะ ก็รอสักครู่นะครับผมมาให้รอให้มันโหลดก่อนนะ ก็รอแป๊ะนะครับมันก็จะมีให้มันประมาณนี้นะครับก็ให้เรากดหน้าจอไปนะให้เรากดหน้าจอไปนะครับผม แล้วก็ให้เรากดหน้าตรงที่รูปดอลลาร์นะครับผมว่ารูปดอลลาร์ก็คือเราสามารถถอนเงินได้นะครับผมทั้ง PayPal หรือว่าประมาณนั้นเลยนะครับผม Google Pay นะครับผมพอดีผมแต่งหน้าจอแล้วมันออกไปหน้าหนึ่งนะก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมอะเราก็กดเข้าไปนะครับผมอะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมเนาะก็ให้เราติ๊กหน้าจออีกทีนะครับผมนะแล้วก็ให้เรากดไปที่อ่า go นะครับผมให้เรากดไปที่ go นะครับผมอะให้เรากดไปนะครับผม อ่า กดไปที่อ่า go อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ตามที่ผมได้วงไว้เลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วเนาะให้เราเลือกว่าเราเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงนะครับผมก็ให้เราเลือกไปนะครับผมอ่าพอเพศชายนะครับพอเลือกปุ๊บนะครับผมก็ให้กดตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นสีขาวให้เราทำการ อ่าลงทะเบียนนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไป โอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของการใส่อายุนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นอายุว่าเราอายุเท่าไหร่เราก็ทำการใส่เข้าไปนะครับผมเนาะก็ให้เราใส่เข้าไป พอสมมติว่าเราใส่เข้าไปนะครับผมนะสมมติว่าเราใส่เข้าไปนะครับผมก็ให้เรากด ไปตรงนี้เลยนะครับผมก็ให้เรากดเข้าตรงนี้เลยนะครับให้เรากดตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะฮะ พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมอะเมื่อกี้พอเราใส่อายุแล้วเสร็จแล้วเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้เนาะ ก็อ่ามันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือมันไม่มีอะไรหรอกก็ให้เรากดตรงนี้อีกทีนึงนะครับผมอะอ่าให้เรากดตรงนี้ไปอีกทีนึงนะครับผม ให้เรากดเข้าไป อ่าก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับผมอะก็มันจะมีให้เราอ่าล็อกอินด้วยอ่า Facebook หรือว่าอีเมลนะครับผมแต่ว่าผมขอแนะนำให้ทุกคนล็อกอินด้วยอีเมลทาง PayPal แล้วกันนะครับผมนะที่เราใช้สมัคร PayPal แล้วกันเพราะว่าเวลาในการถอนเงินเราถึงจะสามารถถอนเงินได้อาจจะไม่มีปัญหาด้วยนะครับผมนะก็ให้เราล็อกอินไปเลย ล็อกอิน Facebook ก็ได้นะครับผมหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับผมแต่ว่าของผมจะเอาอีเมลที่ผมใช้สมัคร PayPal นะครับผมเวลาถอนเงินอาจจะไม่มีปัญหานะครับผมนะ ก็กดไปนะครับผม อ่าแล้วผมก็เลือกอีเมลของผมนะครับผมว่าอ่าผมจะใช้อีเมลไหนเนาะก็ตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับผมผมก็เลือกอีเมล อีเมลเข้าไปนะครับผมนะฮะ โอเคก็ให้รอให้มันโหลดนะครับผมอะ ก็แอปนี้นะครับผมทำงานง่ายๆนะครับผมอะโอเคพอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็มันก็จะมีข้อความมานะครับผมอะมันก็จะมีข้อความมาเราก็จะได้เหรียญอยู่ประมาณนี้เลยเขาจะให้เหรียญให้เราอยู่ที่สี่หมื่นสี่โอ้ยสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะเขาอันนี้เขาให้เราฟรีๆ เขาให้เหรียญเราฟรีๆนะครับแค่เราสมัครพวกเราก็ได้เหรียญแล้วนะครับผมนะ พอเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปตรงนี้เลยครับผมอ่าให้เรากดตรงนี้อีกทีนึงนะครับผมนะให้เรากดเข้าไปอีกทีนึงนะครับผม กดเข้าไป อ่ะ ก็พอมันกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาโผล่หน้านี้นะคือผมขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าอ่า ให้เราเปิดเข้าไปโอเคเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับผมให้เราเปิดเข้าไปนะครับผมอ่ะเปิดเข้าไปอนุญาตเข้าไปนะครับอนุญาตในการใช้งานนะครับผมอ่ะก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับผมนะ ก็คือผมจะขอบอกนะครับผมว่าแอปนี้นะครับผมแอป Cashyy นี้นะครับผมนะก็คืออ่า อ่าโทรศัพท์ Android เท่านั้นนะครับผมที่สามารถเล่นได้แล้วก็หาเงินจากแอปนี้ได้นะครับผมนะคือระบบ iOS จะ ใช้ไม่ได้นะครับผมก็คือไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้นะครับผมเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็คือเมื่อกี้มันเรื่องมานะผมไม่ได้กดอะไรนะครับผมนะถ้าใครมาแล้วก็กดมาก็ได้แค่แต่หน้าจอน่าจะได้แหละนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้กดมาแต่ว่ามัน หน้าจอมันไปมันเอ็นนะครับผมมันก็มาในของหน้านี้เนาะก็คือให้เรากดตรงนี้ไปนะครับผม อ่าตรงนี้ไปนะครับผมอะ ก็ให้เรากดเข้าไป กดไปแล้วเราก็จะได้เหรียญอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมคือเขาให้เรานะแค่เราสมัครปุ๊บเราก็ได้เหรียญแล้วนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไป อ่าเหรียญของผมก็จะอยู่ข้างบนเลยนะครับผมโอเคโอเค เหรียญของผมก็จะอยู่ข้างบนเลยนะครับผมอะนะก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับผม ก็ส่วนของการทำงานของแอปนี้นะครับผมก็คือให้เราทำการติดตั้งแอปแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็แอปพลิเคชันก็อยู่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่า ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมให้เราติดตั้งไปนะครับผมถ้าผมติดตั้งแอปนี้ผมก็จะได้เหรียญอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับผมว่าผมก็จะได้เหรียญอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็มันก็จะมีของปุ่มในการดูวิดีโอด้วยนะครับผมนะ ให้เรากดเข้าไปดูก็ได้นะครับผมอะเดี๋ยวผมจะลองกดดูให้ทุกคนนะครับผมกดเข้าไปนะครับผมอะก็จะลองกดดูนะครับผมอ่ะ ซึ่งปุ่มนี้นะครับผมอะอ่าปุ่มนี้ก็อ่าจะเป็นปุ่มอ่าปุ่มดูวิดีโอเนาะก็คือปุ่มนี้นะครับผม อ่าประมาณนี้แหละ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันปุ่มอะไรพอเรากดเข้ามานะครับผมก็จะมีของการเชิญเพื่อนนะครับผมนะก็การเชิญเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอะตรงรูปนี้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับผม อ่าถ้าเรากดเข้าไปตรงรูปนี้นะครับผมก็จะมีลิงก์ในการเชิญเพื่อนนะครับผม อ่าบดเข้าไป แค่นี้นะครับผมน่าจะได้แล้วแหละอ่ะมันโอเคมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ก็ให้เราคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับผมอ่ะคัดลอกลิงก์ของเราได้เลยนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มการเชิญเพื่อนนะครับผมเนาะ แล้วก็อ่าเราก็จะได้อยู่เหรียญอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเหรียญนะก็คือ สมมติว่าเพื่อนของเรานะครับผมทำการโหลดแอปมาแล้วก็เพื่อนของเราได้เหรียญนะครับผมเราก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ เราก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือถ้าเพื่อนของเราเล่นเกมแล้วได้เหรียญนะครับผมเราก็จะได้เหรียญจากเพื่อนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประมาณแค่นี้นะครับผมมาก็ง่ายๆแค่นี้ในการเชิญเพื่อนนะครับผม ส่วนเรื่องในการเชิญเพื่อนก็สามารถไปเชิญเพื่อนจากได้ในอ่า กลุ่มกลุ่ม Facebook อะไรพวกนี้ก็สามารถเอาไปแชร์ได้นะครับผมแล้วก็มาเล่นเกมก็สามารถได้เงินนะครับผมทำการโหลดแอปติดตั้งแอปเล่นแอปแค่นี้ก็สามารถได้เหรียญแล้วเอาไปแลกเงินได้เลยนะครับผม อ่า ถ้าเราจะกลับเราก็แค่กดตรงนี้นะครับผมอะให้เรากดตรงนี้ไป โอเคกดเข้าไปมันก็กลับมาหน้านี้แล้วนะครับผมเนาะก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมโอเค ส่วนเรื่องในการถอนนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวผมค่อยไปแล้วกันเดี๋ยวเราไปโหลดแอปอ่าก่อนนะครับผมว่ามันทำกันยังไงนะครับผมโอเคก็มันมีอยู่แค่แอป แอปพลิเคชันแอปเดียวที่เขาให้ให้ผมโหลดนะก็ยังไม่มีแอปอื่นมานะครับผมก็ มีแค่แอปนี้แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ go to store นะครับผมฮะก็กดเข้าไปนะครับผม ให้เรากดเข้าไปนะครับผมอ่าก็ รอสักครู่นะครับผมมันก็จะมาเด้งมาของหน้า Play Store นะก็ให้เราติดตั้งไปนะครับผม โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนเนาะเราผมติดตั้งเสร็จแล้วก็อ่าเดี๋ยวจะไปลองเล่นนะครับผมว่าอ่าเล่นแล้วมันได้เหรียญจริงหรือเปล่าก็คือเราจะได้เหรียญอยู่ที่สี่สิบเอ็ดใช่ไหมโอเคเนาะเดี๋ยวรอผมโหลดเสร็จก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมก็ผมได้ทำการโหลดแอปเสร็จแล้วนะครับผมก็มันก็จะโผล่มาหน้านี้นะผมก็ทำการล็อกอินมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ทำแอปนี้นะครับผมก็มีเกมอะไรมาให้มากมายให้เราเล่นเนาะก็จะเป็นของแอปนี้นะครับผมก็บางคนก็จะรู้อยู่แล้วแหละนะครับผมก็มีเกมอะไรมากมายให้เราเล่นนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราต้องเล่นเกมหรือเปล่านะครับผมอ่ะมันขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่ะ แค่เราทำการโหลดติดตั้งมาแค่นี้เราก็สามารถได้แล้วนะครับผมเมื่อกี้มันขึ้นมาอยู่หน้านี้นะครับผมอ่ะมันขึ้นมาผมได้เหรียญแล้วนะครับผมก็จะออกอ่าจะออกไปเข้าในของอ่าแอปเมื่อกี้เลยนะครับผมอ่ะอ่าโอเคแอป Cashyy นะครับผมอ่ะ ก็ออกมาครับผมอ่ะก็เข้าแอป Cashyy เลย โอเคนะครับผมอ่าเมื่อกี้ผมได้เหรียญอยู่แค่ อ่าเมื่อกี้ผมได้เหรียญอยู่ทั้งหมดสี่ อ่า สี่พันนะครับผมสี่ร้อยสี่สิบ สี่อ่าตอนนี้คือเหรียญของผมอยู่ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก็คือผมได้เหรียญมาแล้วนะครับผม แค่เราเข้าไปแล้วเราเล่นเล่นเท่านั้นนะครับผมเราก็สามารถได้เหรียญนะครับผมนะ เราก็สามารถได้เหรียญเลยนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมผมเมื่อกี้ผมเล่นแค่อ่า ประมาณแป๊บเดียวผมแค่เข้าแอปแป๊บเดียวนะครับผมของผมก็ได้เหรียญละแต่ถ้าเราเล่นให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เหรียญเพิ่มอีกนะครับผมก็ แอปนี้ก็ถือว่าหาเหรียญง่ายๆนะครับผมนะส่วนเรื่องในการถอนนะครับผมการถอนเงินของแอปนี้ก็เรามาตรงที่รูปอ่ารูปอ่าดอลลาร์นะครับผมนะตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม การถอนเงินนะครับผมก็จะมีของ PayPal ตรงนี้นะครับผมมาถอนเงินเข้า PayPal นะครับผม ก็ให้เรากดเข้าไปที่ PayPal นะครับผมนะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับผมใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับผมนะก็ผมยังถอนไม่ได้นะครับผมนะผมก็ยังถอนไม่ได้ ถ้าถอนได้แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาถอนให้นะครับผมก็คือเราสามารถเลื่อนไปนะครับผมว่าเราจะถอนกี่ดอลลาร์ถอนได้สูงสุด ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับผมก็จะใช้เหรียญเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะก็ถอนได้สูงสุด ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ตามสุดก็ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับผมนะก็ ผมยังถอนไม่ได้นะครับผมถ้าเราถอนได้เนาะสมมุติว่าถ้าเราถอนได้ใช่ไหมเราก็กดมาตรงนี้นะครับผมเราก็ถอนไปแล้วก็มันจะมีปุ่มให้เราอ่า มันจะมีปุ่มให้เรากดลงไปว่ายืนยันนะครับผมแล้วก็มันจะมีอีเมลมันจะมีช่องให้เรา ใส่อีเมลของอ่า PayPal หรือว่าล็อกอินอีเมลที่เราใช้สมัคร PayPal เนาะก็ให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับผมนะ ก็ทำการยืนยันตามขั้นตอนนะครับผมซึ่งของผมก็ยังอ่าถอนไม่ได้ก็จะทำให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับผมเนาะก็มันอาจจะมีให้เรายืนยันอีเมลนะครับผมหรือว่าเข้าสู่ระบบอีเมลเนาะ แล้วพอเขาเอาพอเขาจ่ายเงินมาให้เราแล้วนะครับผมก็ให้เรา อ่าเข้าของอ่าทำของอ่า Google นะครับผมไปอ่ายืนยันตัวสกุลเงินก็คือของแอป Cashyy นี้นะครับผมที่เขาจะให้เงินเราก็คือเป็นตัวสกุลเงินของยูโรนะครับผมนะก็ให้เราเป็นยืนยันว่าเราอ่าว่าเรายืนยันอ่ารับอ่ารับสกุลยูอ่ารับสกุลเงินยูโรอ่าเข้า PayPal นะครับผมเราก็ต้องไปกดยืนยันอีกทีนึงแต่ว่าเราให้ผมถอนได้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีให้ทุกคนดูนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมวิธีในการทำงานก็มีแค่นี้นะครับผมก็คือให้เราโหลดแอปแล้วก็ไปเล่นแอปแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมเนาะก็ง่ายๆแค่นี้นะครับผมส่วนวิธีในการถอนเงินผมยังถอนไม่ได้ก็อาจจะทำให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าตรงไหนอ่าเขาอืมผมที่ผมลืมไปหรือว่าผมไม่ได้พูดไปต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมเนาะอ่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ